สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเหรียญหลวงปู่ ศิลานะครับ ตามปกเลย เก๊หรือเปล่า แต่ก็มีคนซื้อไปนะครับ เหรียญนี้คนซื้อเยอะนะครับเหรียญยอดนิยมเลยเหรียญเหนือดวงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ เป็นเหรียญยอดนิยมเลยครับหลวงปู่ศิลาอันนี้ต้องลบ background ออกนะเดี๋ยวเขาเจ้าของร้านจะรู้จะตามมากระทืบเราได้นะฮะ นี่เหรียญนี้ขายในแอปส้ม แอปส้มแอป โอ้แอปยอดนิยมของไทยเนี่ย ขายได้หลักหลายร้อยเหรียญนะผมบอกเลย และยังไม่รวมอันนี้เจ้าเดียวนะยังไม่รวมแต่ผมเดาว่าต้องมี หลักพันนะ หลักพันนะถ้ารวมหลายๆเจ้าเนี่ยอาจจะหลักหมื่นนะฮะ นี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ดูเดี๋ยวขยายดูนิดหนึ่งนี่นะครับ เพื่อนๆว่าเหรียญแท้ไหมเอ่ยนะ คือราคามันไปสอง คือหลักพันนะครับผมไม่แน่ใจราคานะไม่ได้ตามแต่ว่าผมเห็นพอดีมีกระทู้นี่พอดีผมก็เลยเอานี่หลักพันเพื่อนๆคิดว่าไงครับ ขายอยู่ในแอปหลักร้อย แล้วก็มีคนซื้อแล้วก็ มีคนซื้อด้วยนะครับโอ้โหเฉพาะเจ้าเดียวนี่ผมเห็นนะเป็นร้อยกว่าแล้วร้อยกว่าแล้วเหรียญละประมาณ200กับ300อ่ะประมาณนี้นะครับนี่ ให้เพื่อนๆพิจารณาว่าแท้ไม่แท้นะ นี่เป็นไง ผมบอกเลยว่า ไม่แท้แน่นอนนะเหรียญไม่แท้แน่แน่แล้วครับ เหรียญไม่แท้แน่แล้วครับเพราะราคามันก็ผิดแล้วนะนี่แต่มีคนซื้อนะในแอปคือบางคนน่ะไม่ คือผมไม่แนะนำให้ไปว่าคนอื่นเขานะครับว่าเฮ้ยทำไม ไปซื้อในอย่างงู้นอย่างนี้ไม่คือเขาดูไม่เป็นนะครับอันนี้ว่าเขาไม่ได้นะไม่เขาไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับคนขายต่างหากที่แบบ ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรนะครับ พวกนี้ ดูด้านหน้าอีกนิดนึงนี่ ปั๊บ โหมีนี่ด้วยนะครับมี ตรง มีริ้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ หางตาเป็นรอยตีนกาเป็นรอยตีนกาบางเหรียญมันไม่ติดนะของปลอมเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูของแท้กันหน่อยครับเป็นไงพาไปดูของแท้กันหน่อยเป็นไงนะครับ พี่ๆจะเห็นเลยว่า นี่เหรียญของแท้นะครับ ตัวตัดแท้ นี่เขาบอกไว้เลยอันนี้ก็ต้องขอยืมภาพพี่ๆในกลุ่มมานะครับ จะไม่มีตัวหนังสือขอบชิดนะแท้นี่เป็นเหรียญแท้นะฮะนี่เป็นเหรียญแท้นะที่เขาว่า แล้วเขาก็จะมีวงตามนี้นะครับนี่ แต่ที่ผมเห็นชัดๆเลยเนี่ยคำว่าหลวงปู่เนี่ยครับคำว่าหลวงปู่เนี่ยครับนี่ตรงนี้ตรงหลวงปู่เนี่ย นี่ หลวงปู่เนี่ย หลวงปู่นี่นะ นี่ ตรงปู่เนี่ย หลวงปู่เนี่ยครับ หลวงปู่เนี่ยมันจะยกขึ้นมานะครับแต่ตัวของปลอมเนี่ย มันจะไม่ยกนะเดี๋ยวผมพาไปดูย้อนกลับไปดูอีกรอบนึง มาแล้วนี่ หลวงปู่ เนี่ยเห็นป่ะครับ ปู่นี้มันจะชิดเลยนี่เหรียญปลอมนะปู่นี้มันจะชิดเลยเนี่ย ที่ผมดูนะปู่นี้มันจะชิดเลยนะ แล้วก็ตัวหนังสือตรง อำเภอเมืองนี่อำเภอเมืองนะ อำเภอเมืองนี่ ช่วงนี้มันจะ วักกันนะมันจะเว้นช่องไฟได้ประมาณนี้ตรงนี้จะโล่งๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะไม่ชิดนะเนี่ย มันจะไม่ชิด พื้นเหรียญจนเกินไปนะนี่ก็คือที่ผมดูคร่าวๆมาให้นะพี่ๆแต่เหรียญเนี่ยเวลาเขาทำเก๊เนี่ยเขาก็จะแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปติดยึดอะไรง่ายๆดูจบง่ายๆเลยคือ พื้นเหรียญ1พื้นเหรียญ2วรรณะคือสีเหรียญที่มันธรรมชาติต้องดูบ่อยๆนะต้องเคยเห็นของจริงนะไม่เคยเห็นของจริงอ่ะบางทีใครเขารับประกันก็อย่าไปเชื่อ ก็คือพื้นเหรียญ วรรณะสีผิวพระเนี่ยว่ามันปกติไหมมันอมม่วงกันแบบบางทีอมม่วงกันม่วง พระสึกแต่ทำไมพระยังม่วงเนี่ยก็อันตรายนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยดูขอบตัดเลยบางทีตัวหนังสือเขาทำค่อนข้างคมนะ ค่อนข้างคม เดี๋ยวผมพาไปดูตัวขอบตัดนิดนึง นะครับ เหรียญตัวขอบตัดนะครับขอยืมรูปพี่ๆจากในกลุ่มมาเป็นเหรียญแท้ทุกเหรียญนะครับจุดจ่ายตังค์3เนื้อเลยนี่พี่เขาบอกว่าตรงวงกลม ผมดูจากลักษณะเนื้อมันจะเว้าเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็มี ก็คือเนื้อ รีดทองแดงไม่เต็มตรงขอบมุมนี้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นขีดขีดขีดแล้วก็มีตรงนี้ขีดยาวเนี่ยครับ ขีดยาวอย่างนี้นะฮะ เนี่ย นี่จะเป็นขีดยาวอย่างนี้เนี่ย นะฮะ แล้วส่วน อันนี้จะเป็นถ้าหันหน้าเข้า หันหน้าหลวงพ่อเข้าเราเนี่ยเหรียญนะครับ อันนี้จะอยู่มุมขวามือนะครับขวามือเราพลิกเหรียญด้านขวานะครับ นะพลิกเหรียญด้านขวาปุ๊บปั๊บเราไปดูอ้าวนี่เก๊ไม่คมเหรียญนี้เก๊ครับไม่คม พี่เขาบอกมาเหรียญนี้มันจะค่อนข้างตื้นนะครับแต่สำหรับคนไม่รู้ควรจะศึกษานะผมมองว่าเพราะว่าเงินท่านนะ แท้ก็ควรจะแท้พระถูกพระแพงขอให้แท้ไว้ก่อนนะครับ นี่35 ปีเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งปุ๊บ นี่อันนี้เห็นชัดเจนแท้เก๊ดูเหรียญบนนิดนึงครับเหรียญที่เขียนว่าแท้เนี่ย จะตึงค่อนข้างตึงนะผิวค่อนข้างตึงเหรียญล่างก็ตึงนะที่ผมดู ก็ตึงนะครับแต่ตัวหนังสือยังติดไม่เต็มนะครับยังติด ขาดขาดเกินยัง นี่แล้วก็มีเนื้อเกินด้วยครับ น่าจะเกิดจากการลอกพิมพ์นะครับนี่เนื้อเกินตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวที่ตัวหนังสือดูเลข5นะครับเห็นนะเนี่ยตัวหนังสือมันจะติดไม่เต็มมันจะติดแบบติดมั่งไม่ติดมั่งแบบ ติดเป็นปูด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 นะฮะผมไม่เข้าใจวิธีการทำบล็อกพักเก๊เหมือนกันแต่ว่า คร่าวๆเนี่ยเขาน่าจะลอกเป็นการลอกพิมพ์มาครับเป็นการลอก ด้วยอะไรสักอย่างนะครับไม่เคยเพราะเราไม่ได้อยู่วงการพักเก๊ ไม่ได้อยู่วงการทำพระพวกนี้นะครับก็เลยไม่รู้นะ อ่ะ เราไปดูหน้าถัดไปนะครับนี่เหรียญเก๊ครับมีขีดใต้ปอปาที่ผมบอกนะว่าที่มีปอปาที่มีขีดนะผิวนี่พี่เขาบอกผิวบวม ผิวบวมผิวม่วงๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะเหรียญมันเป็นเหรียญทำผิวอะ ไม่ค่อยชอบมัน ต่อให้เป็นเหรียญแท้แต่ไปทำผิวม่วงๆอย่างเงี้ยผมบอกตรงไม่ชอบเลยนะ <laughs> มันดูเป็นพระแบบ พระวัยรุ่นสร้างตัวไงไม่รู้แบบก็คือ เอาไปทำผิวใหม่สู้ช้ำๆแต่ว่าเหรียญได้เดิมๆอย่างดีทำความสะอาดซะดีกว่านะครับไปทำผิวมันไม่ค่อยเนี่ยมันจะมีตัวปงปอปลาครับว่าปีเนี่ยมันจะมีเนื้อเกินเนี่ยเหรียญนี่เก๊นะครับ ผิวบวมพี่ก็บอกผิวบวมนี่เก๊เหมือนที่เดิม นี่เหรียญแท้นะครับตัวหนังสือคม ตัวหนังสือคมชัดนะ นี่พี่ก็บอกตัวหนังสือต้องเต็มแท่งนะส่วนใหญ่มันจะเต็มแท่งนะส่วนใหญ่ เมื่อกี้นะครับตรงเหรียญปลอมเนี่ยมันจะนี่ตรงนี้นะนี่ตรงที่ผมเริ่มวงเนี่ยมันจะห่าง มันจะห่างจากตัวขอบเหรียญ แล้วก็ตรงที่พี่เขาวงเนี่ยวงตรงนี้นะเดี๋ยวผมวงซ้ำเนี่ยมันจะมีช่องไฟเหลือๆนะครับไอของปลอมเนี่ยที่เห็นเนี่ยหลายเหรียญแล้วมันจะติดจอจานเนี่ยมันจะติดกับวงงองูเลยครับ มันจะชิดกันนะ แล้วก็ มีไหนอีก ก็เป็นคร่าวๆก็ตรงปอปานี่ปีนะครับตรงปี กับคู่นะ ของปลอมที่มันจะมีติดตรงนี้ เป็นติดขีดใต้ข้างล่างนะครับ ปึ๊บ แล้วก็อีกตรงหนึ่งที่ผมเห็นนะ ก็คือตรง หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ตรงเนี้ย ครับ มันจะอยู่ชิดกับเหรียญเลยครับคำสระอูเนี่ยมันจะอยู่ชิดกับเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ไปดูปุ๊บต่อไปนี่โค้ดถ้าพี่ดู ถ้าเขาเลี่ยมทองมาหรือเลี่ยมพลาสติกมาต้องดูโค้ดเป็นหลักเลยครับ นี่โค้ดแท้เดี๋ยวขยายดูโค้ดแท้สอสั้นนะครับ สอสั้นมาหมายถึงว่าตัวหางแน่นอนเลยที่ผมเดานะหางตัวสอสลาเนี่ย หางตรงเนี้ยมันจะสั้นเนี่ยมันจะสั้นนะครับไม่ยาว ไม่ยาวนะครับ ถ้าดูเหรียญก็คือเทคนิคดูเหรียญเนี่ยก็คือ ดูพิมพ์ ดู ถ้าเป็นพระสวยก็ต้องดู ผิวเดิมๆสวย ผิวเดิมไหม พิมพ์พระสีผิววรรณะนั่นแหละครับว่าถ้ายิ่งเนี่ยยิ่งผิวดูง่ายนะมันก็จะดูง่ายไปเลยนะครับผิวเดิมๆนะมันจะดูง่ายนะ ฮะ แล้วก็อะไรขอบตัดนะที่จะจบเลยส่วน3ตัวเนี้ยนะพิมพ์ แล้วก็ผิวแล้วก็ขอบตัดแต่ผิวเนี่ยมันก็ยังก็คือมันมีแท้ที่ไปทำผิวใหม่ก็มีนะฮะอันนี้ต้อง บอกก่อน นี่ บางโค้ดบางตัวนี่แนะนำโค้ดบางตัวนี้ก็คือ ยังไงอะโค้ดบางตัวเนี่ยคือบางเหรียญมันตอกเยอะนะครับโค้ดก็จะชำรุดบ้างอะไรบ้างอาจจะ แล้วแต่รุ่นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นเนี้ย ว่าจะชำรุดมีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่ามีแต่เนี้ยอย่างเงี้ยพี่ต้องดูโค้ดอันนี้ไม่ค่อยชัดนะ คือเซฟมาได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ไปดูตัวต่อไป นี่ ของแท้โค้ดสอรอกับวงกลมจะเส้นเล็ก หางตาหลวงปู่จะมีริ้วบนล่างก็คือรอยตีนกาหลวงปู่เนี่ยจะมีเยอะประมาณนั้นมีรอยริ้วรอยอะไรชัดเจนแต่เหรียญเมื่อกี้ก็มีนะเหรียญแรกที่ผมให้ดูมี แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะฮะ ถ้าเหรียญสร้างปริมาณเยอะๆเนี่ยโอกาสตื้นเขินเบอร์เนี่ยมันจะมีเยอะครับ ก็คือเหรียญแท้นะครับ ต้อง ตัดสินโดยองค์รวมง่ายๆนะฮะ แล้วก็สอเนี่ยตัวหางตรงหางนี่สั้นนะนี่สั้นเหมือนโค้ดเมื่อกี้เลยโอเค สวยงามครับ แล้วก็ไปต่อครับ อีก หนึ่งอันอันนี้เหรียญของเก๊นะครับโค้ดจะเป็นเส้นหนาหางตาจะไม่มีริ้วนี่อันนี้เนี่ยเป็นเหรียญทำผิวครับเป็นเหรียญวัยรุ่นสร้างตัวที่ทำผิว <coughs> ทำผิวอย่างนี้เลยชอบจังเลยทำผิวไม่รู้จะทำทำไมก็ไม่รู้นะครับทำผิวแบบ ม่วงเขาม่วงออกลุ้งอย่างเงี้ยมันลุ้งแบบ มันลุ้งไม่ธรรมชาตินะดูคือมันโดนน้ำยาสารเคมีนะพวกเนี้ยคือ ผมไม่แน่ใจเทคนิคว่าน่าอาจจะเป็นสารเคมี อาจจะต้องตีแปรงเหรียญพวกนี้ตีแปรงก็คือเอาแปรงทองเหลืองเนี่ยถูเลยแล้วก็ลงสารเคมีคือลงน้ำยาหรือว่าอาจจะเป็นช็อตคือใช้การช็อตนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่เหรียญปลอมนะ เหรียญแท้นี่ดูค่อนข้างต่างกันเลยนะครับ คือจะตื้นเขินด้วยแล้วก็สีผิวเนี่ยเหมือนที่ผมบอกอย่างเงี้ยโอกาสที่ปลอมเนี่ยจะเยอะ หรือว่าโอกาสที่เป็นพระแท้แต่ทำผิวเนี่ย ก็คือ 90% เลย นะนี่ผิวเดิมๆเนี่ยดูครับ เดี๋ยวดู ขอบตัดตัวตัดเหรียญนะครับอันนี้เหมือนเดิมครับหันหลวงปู่เข้าข้างขวาเราก็คือพลิกขวามือเรา หลวงปู่หันหน้าเข้าหาเราใช่ไหมอยู่ขวามือ นี่ดู ขอบตัดตรงหูห่วงนี่ก็ ค่อนข้างแล้วแต่เทคนิคคนจำนะครับเนี่ยตรงส่วนใหญ่บางคนเขาจะจำแถวนี้ บางคนก็จะจำแถวนี้แล้วแต่เทคนิคคนนะครับแต่ผมแนะนำว่าตรงไหนใหญ่ๆดูไว้ไม่ต้องจำเยอะครับถ้าจำเยอะเราจำ100เหรียญสู้ไม่ได้หรือว่าถ้าเราคิดจะเอารุ่นเดียวก็ต้องจำต้องให้ได้หมดนะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อ อันนี้ก็พลิกขวามือเหมือนกันเนี่ยเหมือนที่พี่เขาบอกเลยนะว่าเป็นตัวตัดที่แบบ ผมสังเกตตรงนี้มันจะเว้าเข้ามาหน่อยนึงนะเนี่ย ตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้ นี่ก็เว้าเข้ามาเนี่ยเห็นนะ มันจะเว้าเข้ามาแล้วมีตัวขอบตัวตัดด้วยนะ เว้าเข้ามานิดนึง นี่ก็ บางคนเขาจำแค่นี้ก็มีนะจำแค่นี้นิดหน่อยๆเพราะว่าเขาต้องจำเยอะนะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นเลยก็คืออันนี้หันขวามือเหมือนเดิมนะที่ผมบอกก็คือนี่ตรงนี้เนี่ยที่ผมเห็นเลย เนี่ยขีดเส้นใต้ไว้เลยเนี่ยตรงนี้นะครับ พี่ชอบพี่แคปไปก่อนนะครับแคปไปก่อนแคปไปได้แคปไว้ดูได้ครับ พอพี่เขาลงเป็นวิทยาทานก็คือสามารถนำไปเผยแผ่ต่อได้นะ นี่ครับ แคปไปเลย ปึ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่าเหรียญมันเหมือนกันนะครับเนี่ย ตรงขีดเนี่ย ขีดเนี่ย ขีดเนี่ย แล้วก็มีตรงคอส่วนใหญ่ผมจะจำช่วงนี้เหมือนกันครับเนี่ย จะจำช่วงนี้เหมือนกันครับมันจะง่ายครับ คือแนะนำว่า ดู ก็คือเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับที่มันจำง่าย ที่มันจำง่ายที่คิดว่าเราแต่เราต้องหาเทคนิคตัวเองให้เจอครับโอเคครับ เดี๋ยว ไป มีอีกไหมนี่เหรียญนี้พี่เขาไม่ได้เขียนนี่อันนี้นี่เห็นไหมครับ มันจะมีขีดเหมือนกันเลยเนี่ย ขีดเดียวๆเลยเนี่ย แต่ตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ซูมดูนะครับ ว่ามันเป็นไหน เดี๋ยวผม เผื่อใครจะแคปหน้าจอนะครับ แคปไปก่อนเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดู เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง นี่ ใครอยากแคปก็แคปไปเลยนี่แคปไปก่อนเลยครับ เหมือนเดิมครับ ขวามือเรา พลิกเหรียญด้านขวามือเราขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นการปั๊มหน้าลง หน้าลงหลังนะครับ หน้าลงหลัง และฉีกช่วงท้ายๆหน่อยๆนะ พอแคปแล้วก็นี่ครับ จะมีเส้นตรงนี้นะ เนี่ยพี่หนึ่งตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยทุกเหรียญเลย แล้วก็จะมีรายละเอียดตรง ช่วงอย่างนี้นิดนึงนิดนึงเนี่ยครับเหมือนกันเดะเลย นะ เหมือนกันเดะเลยนะครับ เหมือนกันเดะเลย เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนชอบคลิปอย่างนี้ครับแนะนำผมมาได้ว่าอยากดูเหรียญอะไร ถ้าผมหาเจอผมก็จะหารวบรวมข้อมูลมาให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง stonestory55 ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับ